ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส Franchise ร้านสารพัดบริการ ธุรกิจไปรษณีย์ครบวงจร ลงทุนน้อย เรียนรู้ง่าย มีลูกค้าแน่นอน ทำเองในครอบครัว เรายินดีให้คำแนะนำ สอนงานทุกขั้นตอน ลงทุนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจธุรกิจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ สอง เจ็ด แปด แปด แนะนำ ยี่สิบ Franchise น่าสนใจกลางปี สองพันยี่สิบ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบรุนแรงไปทั่วโลก ในส่วนของประเทศไทยก็ก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของการลงทุนที่ต้องหยุดชะงัก เกิดปัญหาการตกงาน ว่างงาน ประชาชนขาดรายได้ คาดการณ์ต่อไปว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามแต่คำว่าฟื้นตัวก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะกลับมาเป็นปกติในทันที คาดการณ์ต่อไปอีกว่ากว่าทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติสุข ทั่วโลกสามารถติดต่อเดินทางหากันได้อย่างสะดวก น่าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง ปี แต่เราไม่มองไปให้ไกลตัวขนาดนั้น เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มองว่าขอแค่สถานการณ์ในประเทศเราคลี่คลายดีขึ้น ประชาชนก็สามารถกลับมาทำงานขายของลงทุน แค่นี้ก็ขอแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปได้ ซึ่งการลงทุนใน Franchise ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่หลายคนควรเลือก เพราะช่วยประหยัดทั้งเวลาเงินทุน และไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากศูนย์ โดยเราคาดว่าในช่วงกลางปีถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี Franchise ที่น่าเลือกลงทุนดังต่อไปนี้ หนึ่ง โยจิฮาร์ดแวร์ เป็น Franchise ที่โตสวนกระแสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ร้านค้าขนาดใหญ่ในห้างสรรพสินค้าต้องเจอกับปัญหาการปิดกิจการชั่วคราว รวมถึงพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าไปเดินห้างสรรพสินค้าเพื่อเลือกซื้อของเหมือนแต่ก่อน จึงเป็นโอกาสของร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป โดยโยจิฮาร์ดแวร์เน้นรูปแบบการเป็นร้านก่อสร้างประจำชุมชน ที่ทุกวันนี้ก็มียอดขายดี เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปที่ไม่จำเป็นต้องไปไกล มีร้านใกล้บ้าน ซื้อเสร็จกลับบ้าน ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแถมโยจิฮาร์ดแวร์ก็ยังมีอุปกรณ์การก่อสร้างให้เลือกอย่างครบวงจร และรู้ความต้องการสินค้าของคนในชุมชนเป็นอย่างดี จึงคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่ง Franchise ในช่วงครึ่งปีถึงปลายปีที่จะมีคนสนใจลงทุนเป็นจำนวนมาก โดยมีแพ็กเกจในการลงทุนให้เลือกถึง สาม แบบ ใช้งบในการลงทุนเริ่มต้น หกแสนสองหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สอง เอ็ม ยู ติวเตอร์ นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการประกาศพรกฉุกเฉิน ก็ส่งผลกระทบในธุรกิจการศึกษาที่จำเป็นต้องปิดกิจการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด จึงก่อให้เกิด New Normal ในสังคม หลายแห่งต้องปรับตัวการเรียนมาเป็นแบบออนไลน์มากขึ้น ซึ่ง เอ็ม ยู Tutor ลอยตัวกับเรื่องนี้ เพราะส่วนใหญ่ก็มีการสอนผ่านระบบวิดีโอออนไลน์ที่มีทีมผู้สอนเต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ และมีคอร์สเรียนที่ครอบคลุมทุกวิชา ทุกระดับชั้นตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก เรียนได้ครบทุกช่วงตลอดปี ทั้งซัมเมอร์ เทอมหนึ่ง ปิดเทอม ตุลาคม และเทอมสอง รวมหลักสูตรสอนสดและวิดีโออย่างน้อย ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง มากที่สุดในประเทศไทย ยิ่งในช่วงปิดภาคเรียนต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็อยากให้บุตรหลานได้เรียนเพิ่มเติมเสริมความรู้ แต่ต้องการให้อยู่บ้าน เอ็ม ยู Tutor จึงกลายเป็นอีกแฟรนไชส์ยอดฮิตที่น่าลงทุนเป็นอย่างมาก โดยมีรูปแบบในการลงทุนให้เลือกถึง สาม แบบ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจลงทุนโทร ศูนย์สอง แปดแปดเก้า สามสี่ศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์เก้า สาม รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน การประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อให้เกิด New Normal อีกอย่าง คือพฤติกรรมของลูกค้าที่ต่อจากนี้จะเน้นการสั่งอาหารกลับบ้านมากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยว หลายคนบอกว่าต้องกินแบบปรุงเสร็จใหม่ ทานตอนร้อนๆจะอร่อยกว่า และเชื่อว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายมีการปลดล็อกพรกฉุกเฉิน หรือผ่อนคลายในบางมาตรการจะทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวมีลูกค้าแห่เข้ามาใช้บริการมากขึ้นโดยรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนถือเป็นเจ้าดังระดับประเทศที่ก่อตั้งมานานกว่า สามสิบแปด ปี มีสุดยอดเมนูอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำคลุกคลิก ต้มยำรวมมิตร ต้มยำหมู ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมู การันตีความอร่อยด้วยสาขาทั่วประเทศกว่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด แห่ง และในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายคนที่ว่างงานและอยากมีธุรกิจมีรายได้เสริม จะหันมาลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ร้านก๋วยเตี๋ยวกันมากขึ้นโดยรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนมีหลากหลายแพ็กเกจลงทุนให้ได้เลือก ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถเปิดร้านเริ่มต้นการขายได้อย่างมืออาชีพ สนใจลงทุนโทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า สี่เก้าแปดห้า สี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อธัญรส กลิ่นของก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อยังเป็นจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี และเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็อยากทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบร้อนๆ เกาเหลาเนื้อคู่กับข้าวเปล่าร้อนๆ ยิ่งกินยิ่งร้อนยิ่งอร่อยคูณสองซึ่งเกาเหลาเนื้อธัญรสมีสูตรเด็ดของเมนูที่ทำมานานกว่า สี่สิบสี่ ปี จนได้กลายมาเป็นแฟรนไชส์ชื่อดังระดับประเทศ ที่ตอนนี้มีสาขามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง และยังมีค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียงแค่ สองหมื่น บาท ผู้ลงทุนจะได้รับการอบรมพนักงานให้เชี่ยวชาญ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ สอนการทำเมนูต่างๆ และการวางระบบบริหารจัดการในร้าน รวมไปถึงสอนกลยุทธ์การทำตลาดในรูปแบบต่างๆ ให้กับผู้ลงทุนเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพสนใจลงทุนโทร ศูนย์แปดเก้า สี่แปดแปด สี่สี่เก้าศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองสาม สองหนึ่งหนึ่งเก้า ห้า ชิคชอน ไก่กรอบเกาหลี จะดีแค่ไหนถ้าเราได้กินอาหารเกาหลีโดยไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลก การเดินทางไปต่างประเทศคงไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก แต่ถึงกระนั้นสาวกเกาหลีก็สามารถหาทานอาหารเกาหลีได้ที่ร้านชิคชอนไก่กรอบเกาหลี ที่ตอนนี้แฟนพันธุ์แท้คงเฝ้ารอ มาตรการผ่อนคลายให้ร้านค้ากลับมาค้าขายได้ปกติ และเชื่อว่าชิคชอนไก่กรอบเกาหลีจะเป็นร้านแรกๆที่หลายคนอาจจะต้องแวะไปใช้บริการ ภายหลังจากการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ โดยเมนูที่น่าสนใจของชิคชอน เช่น ไก่กรอบเกาหลีรสชาติต่างๆ ไก่กรอบเกาหลีราดชีส ชีสซี่ดิบ กิมจิ ฮอตลัมยอนชีส ต็อกโบกิ ซึกซอก ต็อกโบกิ ซุปกิมจิ เป็นต้น ปัจจุบัน ชิคชอนไก่กรอบเกาหลีมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าในครึ่งปีหลังนี้จะมีการขยายสาขาเพิ่มอีกหลายแห่ง โดยเงินลงทุนเบื้องต้น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า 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 หก ชอบชา สินค้ากลุ่มเครื่องดื่มคาดว่าจะเป็นอีกแฟรนไชส์ยอดฮิตและเป็นทางเลือกทางรอดของคนที่ว่างงานตกงานให้ลืมตาอ้าปากจากการลงทุนได้ อย่างไรก็ดีการเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่มีคุณภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยแฟรนไชส์ชอบชาชูจุดเด่นกินแล้วกิ๊ก คืออร่อยตั้งแต่สัมผัสแรกที่ได้ลอง การันตีคุณภาพจากการขยายสาขากว่า สองร้อย แห่งในปีแรกที่ก่อตั้ง นับจากนั้นก็มีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นในอีกหลากหลายพื้นที่ รวมไปถึงการขยายสาขาไปตามห้างสรรพสินค้าอย่างเช่น เทสโก้ โลตัส เซ็นทรัล และโรบินสัน เป็นต้น แพ็กเกจการลงทุนของชอบชามี ห้า แบบ ราคาลงทุน หกหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขายรวมกว่า หกสิบเอ็ด รายการ แถมยังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีค่ารายเดือน ต้นทุนต่อแก้วประมาณ สิบถึงสิบสอง บาท ถือได้ว่าสร้างรายได้และให้ผู้ลงทุนมีกำไรในการค้าขายได้เป็นอย่างดี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก หก ห้า หก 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 ห้า เจ็ด สามสิบ ยังแจ๋ว คอฟฟี่ ทีบาร์ สามสิบ ยังแจ๋ว คอฟฟี่ ทีบาร์ ถือว่าเป็นรายแรกที่ใช้เครื่องชงกาแฟระบบแคปซูล ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบดกาแฟ ลงทุนน้อย ชงเองก็ง่าย คืนทุนเร็ว เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจขายกาแฟ และสำหรับนักลงทุนที่ต้องการขยายสาขาจำนวนมาก ใช้งบในการลงทุนเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทชูจุดเด่นคือใช้งบลงทุนไม่สูง เครื่องชงกาแฟใช้งานง่าย ใครก็ชงได้ ไม่ต้องใช้พนักงานมากจนเกินจำเป็น ประหยัดเงินทุนด้านบุคลากร ใช้พื้นที่น้อย ใช้เวลาในการชงน้อยกว่าปกติ ลูกค้าไม่ต้องรอนาน ง่ายต่อการควบคุมต้นทุน สามารถนับยอดขายจากจำนวนแคปซูลในแต่ละวันได้ ในยุคที่คนกำลังมองหาช่องทาง หาโอกาสในการลงทุน ถือได้ว่าตอบโจทย์คนอยากมีร้านกาแฟได้อย่างดี และเป็นแฟรนไชส์ที่น่าสนใจในช่วงกลางปีถึงครึ่งปีหลังสนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด สอง หก สาม หก ศูนย์ แปด กาแฟเขาทะลุชุมพร สินค้ายอดฮิตอย่างกาแฟ เชื่อว่าหลายคนมองเห็นโอกาสในการเติบโต แต่หลายคนก็ติดปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร ซึ่งแฟรนไชส์กาแฟเขาทะลุชุมพรที่ก่อตั้งมานานกว่า สิบเอ็ด ปี มีประสบการณ์ มีความรู้ความชำนาญที่พร้อมถ่ายทอดเทคนิคการเปิดร้านกาแฟให้ผู้ลงทุนเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ปัจจุบันกาแฟเขาทะลุชุมพรมีสาขาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง และมีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกถึง สี่ แบบ ราคาในการลงทุนเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง สาม แสนสองหมื่น บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับก็คือ การสอนสูตรชงกาแฟในแต่ละเมนู อุปกรณ์การขายตามแต่ละแพ็กเกจ สอนเทคนิคการบริหารจัดการร้าน การทำกลยุทธ์การตลาด การเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ลงทุนเริ่มต้นได้อย่างมืออาชีพ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า เก้า เก้า บัฟ แบรนด์ชานม สิบแปด บาท แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เน้นดีไซน์กราฟิกโดดเด่น ให้ผู้สนใจลงทุนสามารถดีไซน์เมนูได้เฉพาะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ทั้งยังมีวัตถุดิบอัปเดตใหม่จากต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีค่ารายปี ไม่มีค่าแรกเข้า มีรูปแบบในการลงทุนให้เลือกถึง สี่ แบบ ราคาเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ทุกแพ็กเกจได้รับอุปกรณ์พร้อมขายเริ่มต้นที่ แปดสิบสอง รายการ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสอง รายการนอกจากนี้ยังไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย และยังช่วยสนับสนุนเรื่องการตลาด เพิ่มช่องทางการจำหน่ายแบบ Delivery การวางระบบการบริหารจัดการในร้าน สอนการควบคุมต้นทุน ตรวจสอบยอดขาย คำนวณกำไร ให้ผู้ลงทุนได้มั่นใจยิ่งขึ้น สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด หก เก้า สิบ มารุชา การเปิดร้านเครื่องดื่มน่าจะเป็นธุรกิจที่หลายคนกำลังฝันถึง แต่ในยุคที่คู่แข่งมีจำนวนมาก การเริ่มต้นจากศูนย์ในการทำธุรกิจนี้จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ยาก ทางลัดที่น่าสนใจก็คือการเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ที่ให้เราต่อยอดสร้างกำไรได้ทันที โดยเฉพาะกับแบรนด์ที่คนรู้จักเป็นอย่างดี แค่เราลงทุนก็เป็นที่รู้จักไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นโปรโมท โดยมารุชาชูจุดเด่นด้วยความเป็นแฟรนไชส์ขายง่ายคืนทุนเร็ว กำไรต่อแก้วกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีไม่มีค่าแรกเข้า ไม่บังคับยอดสั่งซื้อวัตถุดิบ และมีเมนูเครื่องดื่มหลากหลาย เช่น ชาชีส ชานมกาแฟ ชานมไข่มุก ชานมเผือก อิตาเลียนโซดาต่างๆ ราคาสินค้าเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท ถือได้ว่าเหมาะสมกับรายได้ของคนในยุคนี้ และที่สำคัญอร่อยทุกเมนู จึงเป็นแฟรนไชส์ที่น่าสนใจและน่าลงทุนเป็นอย่างมาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนมีให้เลือกกันถึงหลายแบบ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ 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 แปด สี่ ห้า สิบเอ็ด โคโคฟุกุ แฟรนไชส์เครื่องดื่มที่เน้นความเข้มข้นและใช้วัตถุดิบคุณภาพ โดยนำเสนอรูปแบบเครื่องดื่มเป็นแบบ two-tone มีความแปลกใหม่น่าสนใจ อีกทั้งสไตล์การตกแต่งทำร้านแต่ละสาขาเป็นแนวมินิมอล มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น คุมโทนสีขาวไม้ สร้างบรรยากาศให้เครื่องดื่มดูอร่อยมากยิ่งขึ้น คำว่าโคโค่ตัดมาจากคำว่าโกโก้ ซึ่งให้เป็นตัวแทนของโกโก้ที่ใช้ในแบรนด์ และฟูกุแปลว่าโชคดีมีความสุข ซึ่งตัดมาจากคำว่าฟูกุโระในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่านกฮูก ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาได้ยกย่องให้นกฮูกเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี และยังเป็นอีกแฟรนไชส์ที่มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกหลากหลาย งบในการลงทุน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ไปจนถึง สองแสน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ปัจจุบันมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีระบบการบริหารจัดการดูแลผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดี สนใจลงทุนโทร ศูนย์หกสาม เก้าหกห้า หกเก้าสองเก้า สิบสอง เอ็มมิลค์ นมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่สร้างอาชีพให้คนไทยได้เป็นอย่างดี ชื่อของ เอ็มมิลค์ นมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าทุกคนจะรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะนี่คือแฟรนไชส์ที่มีสาขาทั่วประเทศกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า แห่ง และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การันตีคุณภาพในการสร้างรายได้จากผู้ลงทุนที่บางคนถึงกับลาออกจากงานประจำมาเปิดร้านเป็นทางการ ซึ่งมีเมนูเครื่องดื่มที่ครบทุกความต้องการ แถมยังมีแพ็กเกจลงทุนที่ใช้งบไม่มาก แต่โอกาสได้กำไรมีสูง ยิ่งมีทำเลที่ดี ยิ่งรวยไว กำไรเร็ว นอกจากขายดีผ่านหน้าร้านแล้ว เอ็มมิลค์ นมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีบริการจัดส่งแบบ เดลิเวอรี่ ให้กับผู้ที่สนใจ ได้ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มรสชาติ สุดฟิน ได้แบบเสิร์ฟถึงบ้าน สนใจลงทุนโทร ศูนย์แปดสาม เก้าสามห้า เก้าหกหกสาม ศูนย์เก้าสี่ แปดเจ็ดแปด แปดแปดเก้าสี่ สิบสาม กาแฟมวลชน กาแฟมวลชนเริ่มต้นจากโครงการอบรมกาแฟสร้างอาชีพเพื่อสังคมและชุมชนที่บริหารงานโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด ที่ปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่คนรู้จักกันทั่วประเทศ มีสาขาทั่วประเทศกว่า สองร้อยสี่สิบสี่ แห่ง และยังพร้อมเติบโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่คนต้องการมีรายได้ต้องการอาชีพ แฟรนไชส์กาแฟมวลชนพร้อมช่วยให้ทุกคนมีธุรกิจร้านกาแฟของตัวเองได้ง่ายขึ้น โดยทางแฟรนไชส์มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาผู้ต้องการลงทุนอย่างมีระบบและมีคุณภาพ โดยแบ่งรูปแบบของเงินลงทุนไว้ถึง สาม แบบ เริ่มต้น สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ไปจนถึง แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับก็คือเทคนิคการบริหารจัดการร้าน การถ่ายทอดเทคนิคการทำร้านกาแฟอย่างมืออาชีพ รวมไปถึงชื่อเสียงของแบรนด์ที่คนรู้จักเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวที่ไหน ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ โดยมีฐานลูกค้าพร้อมซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก สนใจลงทุนโทร ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ หนึ่ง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  ต่อสอง สิบสี่ ไอดูโฟร์ไอเดีย ในยุคที่คนมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เสริม ไอดูโฟร์ไอเดีย ตอบโจทย์ความต้องการนี้ได้อย่างชัดเจน เพราะเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุได้หลากหลายชนิด ทั้งแก้ว หมอน จาน พวงกุญแจ เสื้อยืด กระจก หมวก เป็นต้น เพิ่มมูลค่าสินค้าธรรมดาให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น สร้างกำไรได้มากกว่า หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นงานที่ใช้ไอเดียที่สามารถทำอยู่กับบ้านได้ โดย ไอดูโฟร์ไอเดีย มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกกันอย่างมากมาย อย่างเช่น การลงทุนเครื่องทำตุ๊กตาหน้าเด้ง สาม มิติ ใช้เงินลงทุนเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ทั้งนี้ ไอดูโฟร์ไอเดีย ยังมีคอร์สเรียนฟรี อบรมฟรีทุกชุดธุรกิจ แนะนำการทำตลาด แนะนำช่องทางขายออนไลน์ และการพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ สนใจลงทุนโทร ศูนย์เก้าห้า เก้าสี่ห้า หกสองสี่หนึ่ง ศูนย์แปดหก หกสองเเก้า หกห้าห้าสี่ สิบห้า กุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม หากตลาดนัดหรือทำเลค้าขายสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ เชื่อได้ว่าอาหารจะยังเป็นอีกหนึ่งกลุ่มสินค้าขายดี โดยเฉพาะเมนูอร่อยๆ กลิ่นหอมของกุ้งอบวุ้นเส้น จะมีลูกค้าต้องการเป็นจำนวนมาก โดยกุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม คือธุรกิจที่ลงทุนน้อย เริ่มต้นเพียง สามหมื่นสองพัน บาท ได้อุปกรณ์ เช่น โต๊ะสแตนเลสอย่างดี ระบบแสงสว่างภายในร้าน อุปกรณ์ครบชุด ต้นทุนค่าวัตถุดิบในการขายเบื้องต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันโดย Franchise มีน้ำซุปวุ้นเส้นพร้อมขายได้ประมาณ สอง สัปดาห์ และง่ายยิ่งกว่าเมื่อ Franchise พร้อมสอนเทคนิคการจัดเตรียมวัตถุดิบให้กับผู้ลงทุนได้ทดลองทำจนกว่าจะชำนาญ และมีน้ำซุปสำเร็จรูปให้ผู้ลงทุนเอาไปประกอบเมนูได้อย่างง่าย ราคาขายหม้อละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท สามารถสร้างกำไรได้ไม่ยาก ไม่ว่าจะเปิดขายทำเลหน้าบ้านหรือตามตลาดนัดต่างๆ สนใจลงทุนโทร ศูนย์หกสอง หกห้าสี่ หกสามห้าห้า ศูนย์เก้าสอง หนึ่งสี่สอง หกสามเก้าห้า สิบหก ซีพาร์ท เอ็กเพรส ในยุคที่คนกังวลกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจการขนส่งสินค้าเติบโตเป็นอย่างมาก ซึ่ง ซีพลัส เอ็กเพรส สร้างโมเดลธุรกิจร้านสารพัดงานบริการที่โดดเด่นการจัดส่งพัสดุ จากการรวบรวมขนส่งชั้นนำในประเทศ มอบความสะดวกให้กับร้านค้าผู้ลงทุนและผู้มาใช้บริการ พร้อมเน้นการขยายสาขาทั่วประเทศ โดย ซีพลัส เอ็กเพรส ได้นำเอาระบบบริหารจัดการหลังบ้านที่ได้มาตรฐาน และได้นำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาพัฒนาเพื่อควบคุมปริมาณ จุดส่งสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันให้ทำงานสัมพันธ์กับผู้ขนส่งและเส้นทางขนส่ง นอกจากนี้ ซี Plus Express ยังมีระบบเรียกใช้บริการขนส่งแบบรับถึงหน้าบ้าน โดยผู้ใช้บริการสามารถสั่งงานผ่านระบบ C Plus ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน งบในการลงทุนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ รวมถึงยังนำไปเปิดเสริมรายได้ให้กับธุรกิจหลักที่ทำอยู่ เช่น ร้านกาแฟ มินิมาร์ท ร้านซักอบรีดต่างๆ เป็นต้น โดยทาง Franchise พร้อมอบรม สอนเทคนิคการทำธุรกิจ และวางระบบการบริหารจัดการในร้านให้เริ่มต้นสร้างอาชีพได้ทันที สนใจลงทุนโทร ศูนย์แปดหนึ่ง สองสี่แปด สี่เก้าหนึ่งห้า ศูนย์แปดศูนย์ เก้าแปดสอง เก้าเจ็ดแปดห้า สิบเจ็ด ร้านรับฝากส่งพัสดุชิปป๊อป สังคมยุค New Normal บทบาทของร้านสารพัดบริการจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น เพราะหลายคนไม่ต้องการไปตามสถานที่แออัด ต้องการบริการที่สะดวกรวดเร็วใกล้บ้าน ร้านรับฝากส่งพัสดุชิปป๊อปจึงเป็นธุรกิจที่เหมาะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้าน และคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง เพราะปัจจุบันตลาดอีคอมเมิร์ซเป็นตลาดที่ใหญ่และมีการเติบโตสูง แต่ผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซยังเจอกับปัญหาในขั้นตอนการจัดส่งสินค้าที่มีปริมาณมากมายในแต่ละวัน ชิปป๊อปจึงได้รวบรวมบริษัทขนส่งต่างๆมาไว้ในระบบเดียว และสร้างระบบพิมพ์ใบปะหน้า และและระบบการแจ้งหมายเลขติดตามพัสดุทีละหลายๆตัว เพื่อให้ง่ายต่อการเชื่อมต่อและเลือกใช้บริการที่หลากหลาย โดยผู้สนใจลงทุนสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ถึง สาม รูปแบบ สำหรับเปิดร้านฝากพัสดุเป็นธุรกิจเสริมราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม สาม ห้า ห้า สิบแปด ฟิตเนสเซเว่น การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้คนไทยได้หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้น นอกเหนือจากความสะอาดที่ต่อจากนี้ก็คงจะเป็น New Normal ในสังคมไทย เรื่องของการออกกำลังกายก็จะได้รับความสนใจไม่แพ้กัน โดย ฟิตเนสเซเว่น เป็นแฟรนไชส์เพื่อคนรักสุขภาพที่ให้ผู้สนใจได้มาออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ เช่น คลาสเต้น เวทีมวย และอื่นๆ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น แปด ล้านบาท สิ่งที่จะได้รับคือมาตรฐานการออกแบบฟิตเนสตามแบบของฟิตเนสเซเว่น ชื่อเสียงของฟิตเนสเซเว่นที่ให้ผู้ลงทุนได้ใช้เป็นจุดขายดึงดูดลูกค้าได้ทันที เทคนิคการบริหารจัดการ อุปกรณ์สำคัญต่างๆ รวมไปถึงกลยุทธ์ด้านการตลาดต่างๆ ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สอง สิบเก้า พี ดับเบิลยู ที Express เรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอีกสิ่งที่ทุกคนต้องเฝ้ารอคอยว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เมื่อไหร่ เชื่อได้ว่าหลายคนอึดอัด และเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย มีการปลดล็อกหรือการแพร่ระบาดสามารถควบคุมได้ คนจะออกมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องจะกลับมาสร้างรายได้มากขึ้นโดยเฉพาะ พี ดับเบิลยู ที Express ที่ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ครบวงจรด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นบริการจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน แพ็กเกจทัวร์ในประเทศและต่างประเทศ การจองที่พักต่างๆ บริการด้านวีซ่าและอื่นๆ ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์ที่คาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าจำนวนมาก ซึ่ง พี ดับเบิลยู ที Express มีค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หก แปด แปด สี่ หก แปด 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 ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า แปด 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 เก้า ยี่สิบ Beauty Center คาดการณ์ว่าหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายมากขึ้น คนจะหันมาสนใจเรื่องของสุขภาพและความงามมากขึ้น โดย บีโค เป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ขายส่งเครื่องสำอาง อาหารเสริม และสินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามทุกชนิด ซึ่งรูปแบบของ บีโค ถือได้ว่าเอื้อประโยชน์ต่อคนอยากมีธุรกิจ โดยรูปแบบโดยเลือกรูปแบบการลงทุนได้ทั้งแบบเปิดขายออนไลน์ และเปิดหน้าร้านแบบบูธร้าน หรือเปิดหน้าร้านสาขาพร้อมระบบการจัดการร้านค้าแบบเต็มรูปแบบ โดยแฟรนไชส์สนับสนุนในเรื่องของสินค้าที่อัปเดตให้ใหม่ตลอดเวลา สอนเทคนิคการขาย การทำตลาด การประชาสัมพันธ์ ในส่วนของคนลงทุนแบบออนไลน์จะมีเว็บไซต์สวยงามพร้อมสอนการโปรโมทเว็บไซต์ และผู้ลงทุนไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง แต่แฟรนไชส์จะเป็นผู้จัดส่งให้ในนามของผู้ลงทุน ซึ่งถือได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับในงบการลงทุน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท หรือแบบเปิดหน้าร้านราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทสนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด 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 ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก ศูนย์ ศูนย์ แปดแปด แม้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้จะเริ่มคลี่คลาย แต่เราเองก็ยังประมาทไม่ได้ เพราะนี่คือการต่อสู้กับเชื้อโรคที่เป็นศัตรูที่เรามองไม่เห็น หากย่อหย่อนในมาตรการป้องกัน จนทำให้การแพร่ระบาดกลับมาในระลอกที่สอง ก็อาจจะเป็นหายนะที่หนักกว่าเดิม ทางที่ดีก็คือค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆกลับมาฟื้นตัวอย่างแข็งแรง ดีกว่ารีบร้อนกลับมา และจะต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิม หรืออาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ